ก็เอาปืนช่างต้นสะพานแดงนะครับ กำคอท่อนเดียวครับผม น้าโด่งปลาเน่า จริงอ่ะ แน่นอนครับ เอา ไอ้เหี้ย
กำลังไปแดกจ๋ากำลังมาแล้ว โดนแล้วครับ
เหี้ยขอให้หลุด เดี๋ยวหลุดเลย นี่ครับเข้าปากเข้าปากจริงๆครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
ก็วันนี้ ออกบุกหน่อยครับผม ก็พรุ่งนี้วันหยุดครับ บุกกับ คู่กายลำรักอีกแล้วครับ ก็รักทุกลำนะครับผม ปืนชักสั้นครับผม ไม้พยุงทั้งลำ ก็วันนี้จะแวะไปหาพี่เตด้วยครับ เอาเสื้อไปให้ ก็ติดตามรับชมครับผม วันนี้จะหมันหรือเปล่า ไปครับ หวานเจี๊ยบ ดูไซส์ครับ นิลไซส์สวยครับผม ตายครับ หมันจ้ะ ไม่ได้ ตะเพียนไซส์ใหญ่หนึ่งตัวครับ หวานเจี๊ยบครับผม ติดตามรับชมนะครับ ครับผม ได้ปลานิลมาอีกแล้วครับ ไซส์สวยครับผม พอได้ นี่ครับตะเพียน สองตัวแล้วครับผม หมายเป็น หมายน้ำแห้งครับ นี่ครับ นี่กำลังยิงโอ้โหไซส์ใหญ่ครับ เอาละ แน่นอนครับผม โอ้โหตะเพียนใหญ่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย หวานเจี๊ยบครับ ดูไซส์ดิ ดูฝ่ามือครับ หูไข่เต็มท้องเลยว่ะ แจ๋วครับ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับแพ็คคู่เลยครับผมใสสวยครับ หวานเจี๊ยบเลย ปืนยิงปลาช่างต้นสะพานแดงครับผม น้องโด่งเอาแล้วครับ อุ้ยยี่ใหญ่ว่ะ วิ่งว่ะโด่ง วิ่งว่ะ
ไม่วิ่งเหรอพี่
โอ้โหเสียดายเหี้ยตัวเบลอเลย นี่ออกมานี่แล้ว ครับติดตามรับชมครับผมยิงปลาน้ำแห้งครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบน้องโด่ง
จริงครับ หวานเจี๊ยบไม่ต้องนอนครับคืนนี้
ของจริง ไม่ต้องนอนนะครับผม แพ็คคู่ นี่พี่เตครับผมขอบคุณพี่เตครับชี้หมายครับผม
หมายวิ่ง
หมายวิ่ง <laughs> หวานเจี๊ยบ หมายวิ่งยังว่าปานวิ่งนะพี่วิ่งไปวิ่งมายิงแทบไม่ทัน โอเคครับผมติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับวันนี้หวานเจี๊ยบแล้ว นี่โด่ง แน่นอน ของจริงครับ
ดำมืด
เอาแล้วครับน้าโด่งครับผมน้าโด่งน้าโด่งเอาแล้วครับ โอ้ยปลานิลไซส์สวยครับน้าโด่งแน่นอนครับผม
แล้ว
เอาแล้วครับผม เย้แค่ ไซส์สวยครับ โอ้ยเป็นไงน้องโด่ง สุดจัด
จริงครับผม
ดับไฟหน่อยดับไฟหน่อย ดูไซส์ครับ
โอ้โห
โคตรจัดอะ
จัดครับคืนนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ แม่งไซส์อย่างนี้โคตรเด็ดอะ โอเคเลยไหมน้องโด่ง
จริงเลยครับ
ปืนจันต้น สะพานแดงครับ เอาครับพี่เต้ก็ลุ้นครับผม โอเคครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม ครับพี่เต้เอาแล้วครับผม โอ้ยเป็นไงเล่า หวานเจี๊ยบครับแน่นอน ของจริงครับผม เอานักกุ๊กมาด้วยครับนักกุ๊กครับผม
ดีครับพี่
ปลุกจากที่นอนมาเลยครับ
มาทั้งที่ฟันอะ พี่เต้ไว้ครับครับผม
หวานเจี๊ยบครับให้น้องกุ๊กโชว์ผลงานหนะครับผม
รอดแห้ว
นี่มันสายล้อปลาช่อนจริงๆนี่หว่า
แต่ไม่ได้จะต้องกดอ่ะ กดลูกดอกไปแล้วลูกนึงด้วยถอนไม่ขึ้น
ก็ ถอนไม่ขึ้นนะ ปืนอาจารย์ต้นกินปลาครับผม
จัด
อาจารย์ต้นสะพานแดงอีกแล้วครับ
แบรนด์นี้ไม่ผิดหวัง
หวานเจี๊ยบครับนี่ โอเคครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เราออกมาหมายวิ่งนะครับครับนักกุ๊กครับผม นักกุ๊กครับผม แน่นอนครับผมนักกุ๊กครับ มาถึงก็กดเลยครับผมเอาเรื่อง
ขนาดมีปืนอยู่เลย
ของจริงว่ะ
ทำไมเขาได้กันตัวเริ่มเลยวะ
เอ็งลูกศิษย์สายตรงอาจารย์ยศไง
กลิ่นเกลือลอยมาแค่วะ
โด่งปลานึ่งนะวันนี้มึงรู้จักอ่ะ
โหยอมเลย
โอ้
ไหวร้าย
สายนี้อ๋อเอ็งเอากระเป๋ามา
ซอยแปด คนนี้ไม่พกถัง
ของจริงว่ะ
ผูกไม่ทันแล้วเนี้ย
โอเคครับผมติดตามรับชมไปอีกครับเอาอะไรอีกแล้วครับผมโอ้ย กดเข้าขมับโอ้โห ดูไซส์ดิเหี้ยเขาสวยอะ กดเข้าขมับอีกแล้วครับ ของจริงว่ะ แน่นอนครับผม ฝันร้ายสาวๆคลองห้านะครับ แน่นอนหวานเจี๊ยบครับผมพี่เต้เอาอีกแล้วครับโอ้ย เหี้ยปลานิลใหญ่ว่ะ โอ้ยเหี้ยไซโลอ่ะ สุดจัดครับผมพี่เต ไซโลครับ ของจริง
หวานเจี๊ยบครับผม
ยอมไหมกุ๊ก หวานเจี๊ยบครับผม เฮ้ยไม่ใช่ดิโอ้โห น้าโด่งปลาเน่า
นี่อันนี้ไม่เน่าครับดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ครับ
โอ้ ยของจริงครับ แน่นอนครับไซส์โลครับผม ของจริงครับผม
ดูไซส์ไซส์อะไรไม่ไซส์บ้าเลย
โอ้ย ใหญ่ว่ะ ไม่ธรรมดาครับผม
ใหญ่จริงนี้
น้าโด่งครับ พอได้มันบันเทิงไหมนะโด่ง
อุ้ย สุดยอดเลยครับบอกเลยครับผมหมายวิ่ง
ห มายวิ่งครับผมหมายวิ่ง วิ่งครับ วิ่งไปวิ่งมาครับผม
ของใหม่ก็ยิงตาเลย
นี่ครับโอ้โห ตะเพียนไซส์ เอาเรื่องครับ ปืนยิงปลาช่างต้นสะพานแดงครับผม หวานเจี๊ยบครับ ให้ดูผลงานน้องกุ๊กหน่อยโอ้โหดูดิ ปลานิลไซส์สวยๆ สุดจัดแล้วครับวันนี้ ไปดูของน้าโด่งครับน้าโด่งโอ้โหน้าโด่ง น้าโด่งคัดไซส์เลยนี่หว่า ไม่ธรรมดาเนี่ย วันนี้ไม่ได้เอาพยุงไฟมายืนคู่ได้ครับผม
จริงครับ
งั้นร้อนชิบหายเลย
วันนี้มากับช่างต้นสะพานแดง
วันนี้แก๊งช่างต้นครับผม เฮ้ยแต่พี่ลูกผสมด้วย ช่างต้นบวกช่างเจี๊ยบ กระบอกเดียวเอาอยู่ ดูผลงานครับ โอเคนะครับผม
ยังมองเห็นอีกเหรอ
เอาเลยครับนักกุ๊กเอาอีกแล้วครับ
ไซโลครับไซโล
โอ้โห
จริงอ่ะ
นี่มันศิษย์จารยศตัวจริงนี่หว่า
ตัวนี้
ไซโลครับไซโล
ลูกเด็กเล็กแดงเก็บแม่หมดแล้วเฮ้ยพี่เต
ไซโลครับไซโล
พี่เดี๋ยวกินของผม
โหย
พี่เอาลงไปก่อน
แน่นอนว่ะ
เดี๋ยวกินของผม
ของพี่เตครับ
โอ้อยู่ใกล้พี่เตไม่ได้โดนแดด
โอ้โหนี่ ไอ้นี่มัน
ยอมขอยอม
พี่อย่าเข้ามาใกล้เลยเดี๋ยวกินของผม
หวานเจี๊ยบครับผม ดูของพี่เตนี่ โอ้โห สุดจัดครับผม ไซส์ที่สวยเลย
บอกเลยครับหมายวิ่งครับ
หมายวิ่งไง ครับ หมายนี้ไม่บอกใครก็ต้องขออภัยนะครับผมผมวิ่งไปวิ่งมา โอเคครับผมโดนแล้วครับน้องแบ็คครับผมโอ้โห
5 ทีเพิ่งจะโดนทีเดียวเอง
ของจริงครับ
เป็นปลาตะเพียนพี่ โอ้ไข่สวย
ใสสวยครับไข่เต็มท้องอย่างนี้
ไข่เต็มท้อง
หวานเจี๊ยบ
ยิงยังไงให้แม่ไม่ด่าพี่ นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
แจ๋ว
หวานเจี๊ยบมันต้องผักบุ้งนะ
พี่จูนถ้าต้องผักบุ้งตรงนั้นนะแค่ฉายไฟปลามันก็ปุ๊บ
โคตรเยอะ ครับผมโหดูตะเพียนไซส์อย่างกับปลานิล
ยิงไงให้โดนด่าครับพี่จูน
<laughs> มึนเข้าไป หมายวิ่งครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ ไซส์บึ้มบึ้มกันเลย
ป้าข้างบ้านเขาเป็นห่วง เขาอยากให้เรา ไปหลับไปนอนพี่
ดูของน้องกุ๊กครับโหเยอะครับผม เป็นทีมงานเพียบ โอ้โหนะกุ๊กนี่ไม่ธรรมดาจะครึ่งกระสอบแล้วอ่ะ และไซส์ 7-8 ขีดทั้งนั้นเลย
อึดกว่านักยิงปลาก็ป้านี่แหละครับ
<laughs> ของจริงครับผม ปลามันเริ่มจะเด้งแล้วอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ตี 2แล้วอ่ะ ปลาเริ่มจะขึ้นแล้วนะกุ๊ก ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม พยายามจะถ่ายให้รับชมนะครับ หวานเจี๊ยบครับผม สายวิ่งครับ
ไม่โดนพี่ หมดท่า หมดท่าแล้ว
โอ้ยเห็นแบบเต็มสันหลังครับ แพ็คคู่เฮ้ยหลุดจริงอ่ะไอ้เหี้ยหลุด
จริงว่ะ เยอะ
เร็ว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  โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ว่ะเร็วเร็วกุ๊กเร็ว แพ็คคู่ครับ ไม่รู้ว่าถ้าดิ้นไปก็หวดเนี่ยที่มืออะ หวานเจี๊ยบครับผมว่านักกุ๊กนี่ไม่ธรรมดา
แพ็คคู่ไป เรียบ
ของจริงครับปืน ช่างต้นสะพานแดง
นี่
สองตัวนี่โลกว่าเนี่ย
นี่
ของดีดอนยายหอมนะจ๊ะ
หวานเจี๊ยบเลย
ของจริงครับ เดี๋ยวให้น้องกุ๊กจะกลับแล้วครับผมเอาให้น้องกุ๊กเทผลงานโชว์หน่อยครับ ดู หวานเจี๊ยบครับ
พี่ตัวนี้บังเขาไอเขา
ไม่ทิ้งจริงๆครับผม
เก็บไม่หมดมาแล้ว
เป็นไงวันนี้บันเทิงไหม
ยอดครับ
ของจริง ดูไซส์ดูไซส์ โอ้โหของจริงครับ
เรื่องเลย
ล้วงเอาเรื่อง
เพียนไม่ได้กับเขาเลยนี่ตะเพียน
อย่างว่าเมียเขาแม่ก็ไม่ชอบตะเพียนนะบอกตะเพียนอย่าไปยิงนะ
ยิงไปแม่งด่าตายเลย
มีปลาเนื้อ
ดีนะแม่งไม่ตื่นมาบอกเอาปลาตัวเล็กมากินบ้างนะ
มีปลาเนื้อจะเอาปลาก้าง ตายแล้ว
โดนอยู่คนเดียว
เล่นล้วงแต่ปลานิลใหญ่ๆอยู่คนเดียวอ่ะยิงที2ตัว3ตัวโอ้ไม่ธรรมดา
จริงเลย
โอ้ยมันใหญ่อย่างวะเนี่ย
มาตอนแรกบอก3ตัวเอง
พวกทอดแหจะเหลือไหมเนี่ย
หมายวิ่งครับวันนี้ส่งงานหมายวิ่ง ของน้องโด่งครับผม
เดี๋ยวร้อนไม่เหมือน
โอ้โห บันเทิงครับวันนี้
จริง ใส
เลย
โอ้โหดูไซส์ดิ
ดูเชือก ตะเพียนแม่งใหญ่จริงว่ะ
นี่ถ่ายวิ่งพี่จูน
สายวิ่งนะ สายวิ่งเฮ้ยวิ่งจริงเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
มาขึ้นมา
นาแบ๊กปลาตะเพียนอีกแล้ว
เฮ้ย
ข้างแม่ชอบ
แม่ชอบ
ยิง
เนี่ยไอ้คุกไป ปลาร้าแม่ชอบพี่จูน
ช่วงนี้ก็ว่าใครไปล้างรถทองเจ็ดก็แถมปลาร้าด้วยมั้ง
โอ้พี่ดูนี่ ยิงเผื่อปล่อย
โอ้ยยิงขังเลยเนี่ย
ยิงเพื่อขังนี่หว่า
ยิงเผื่อปล่อย
โอ้แม่งร้ายว่ะ
แน่นอนปลาตะเพียนสายนี้แม่งโคตรน่าต้มเค็มอ่ะ
แจ๋ววะพี่
หวานเจี๊ยบครับ
ไซส์3-4 ขีดอะสบายสบายพี่
แจ๋ว
แจ๋ว
ใครเอามาใส่พี่บอยเนี่ย เสียชื่อเลยอะ
เสียชื่อหมดแหมวันนี้จะเป็นโด่งปลานึ่งให้หน่อย
ดูเนี่ยเจอพวกปลาเกลือวางงานเฉยเลย
พวกกับปลาเกลือวางงาน
ตายเลย
เดินทางปลอดภัยครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ก็สู้กันต่อ นี่ครับผลงานครับผม
ฮะ
แจ๋วเลยครับผม ตะเพียน สายใหญ่ครับ
คลองก็นำคลองหกน้ำเยอะไหม
หวานเจี๊ยบครับ
ยังไม่รู้ว่าใครแอน ไอ้คลองนี่มันลงน้ำ
ปืนยิงปลาช่างต้นสุพรรณแดงครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องสายคลองพาเพลินนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ